30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิตความยากจน ทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ย ไม้ใต้ดิน แม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน กุ้งหอยปูปลามีสิ้น มีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟู
นี่ครับผมสุประดับจูเรืองนะครับ ชื่อเล่นชื่อเมงหรือว่าอยากน้องเมงก็ได้ คือผม เข้ามาแนะนำว่าการที่ว่าเราทำโคกหนองนาโมเดล เพื่อจะน้องตอบของ รัชกาลที่ 9ผมว่าดีนะครับ คือจะช่วยพัฒนาหลายอย่าง คือเคย ทำไรก็คือก็มาสัมผัสดูแลกับแปลงของผมได้คือว่า อันนี้ทางพัฒนาชุมชน เขาก็มาช่วยดูแลอยู่ ก็ก้าวกับปัจจุบันผมว่าที่ว่าทางรัฐบาลก็ทำมันนะ ตัวช่วงนี้ก็วันเพื่อเนี่ยก็ว่าแล้วถ้าเกิดล็อกดาวน์ก็ ของเรานี่มีทั้งหมด ไม่ว่าเป็นปลาต้นไม้ ข้าวก็มีครับ แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ทำทีนะ แต่ว่ามันก็คือกับฝ่ายผมก็พยายามทำให้สำเร็จ คือใครสนใจก็มาเยี่ยมเยียนหรือมาดูแลปรึกษากันได้ ผมว่าโครงการนี้ดีมาก
โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับ ไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดิน แม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกิน
มาสำหรับการต่อยอดนะครับ คือผมก็ว่าด้านหน้าจะเรือบนโขงอะไรก็ผมจะปลูกจำพวกพืชล้มลุก ปีผัก ก็ปลูกพวกนี้จะสามารถใช้ได้ในครอบครัว ใครที่มินหัวหอมอะไรแบบนี้นะ ก็คืออันเพื่อว่าพี่น้องไม่มีที่ใช้ ก็มาเอาไปใช้ได้ คือโครงการนี้มีการแบ่งปันกันนะครับ ผมก็เอาความสุขทางด้านจิตใจด้วย ไม่ใช่ว่าโอ้ยขายอย่างเดียว แต่เหลือก็ขายมั่งนะ นั่นนะครับ แต่ว่าผมก็ต่อยอด เวลาพ้นก็พี่น้องก็มา ก็ใช้ไปได้ก็ไม่ใช่ หรือเพื่อแบ่งปัน เพื่อส่วนรวมกันมั่ง
สร้างชีวิตใหม่
นอกจากนี้ก็ผมก็ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเชียรใหญ่ ที่ได้ส่งเสริมมาสนับสนุนในการใช้พื้นที่เป็นศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่โคก หนอง นาโมเดล
30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนา ชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็น